ดีค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นี่เป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายนนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็ต่อท้ายในเรื่องของการเงินการงานนะคะดวงทั่วๆไปนะคะในท้ายๆคลิปถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะก่อนอื่นเลยขอดูชาวราศีสิงห์นะคะที่เป็นคนโสดขออภัยที่คลิปมาช้านะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งอ่ะเดี๋ยวดูคนโสดก่อนนะคะคนโสด ขอดูเรื่องราวของคนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ สำหรับคนโสดเนี่ยตุ๊กคิดว่าคุณจะได้มีคนคุยที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลแต่ว่ามันเป็นเพียงการที่ได้แค่คุยอะค่ะแต่ว่าการคุยในที่นี้เนี่ยค่อนข้างมีอะไรที่เปิดใจกันมากขึ้นอารมณ์เหมือนพอคุยกันไปแล้วเหมือนเรารู้สึกกันมาแบบ เหมือนเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานานอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถามว่ามันมีอะไรที่มันจะพัฒนาได้ไหมก็คงไม่แต่ตุ๊กคิดว่าเจอคนที่คุยแล้วถูกคอมากกว่านะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะแนวโน้มของคุณไพ่มีชาวราศีพฤษภ มีชาวราศีตุล มีชาวราศีกันย์แล้วไพ่มี9ดาบค่ะ มันเหมือนกับว่าในเดือนนี้เราเองอาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดว่า เราอยากจะได้ใครสักคนเข้ามาเป็นแฟนของเราเป็นคู่รักของเราอะนะคะไพ่ของเราเหมือนกับว่าเรายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใครเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนที่เข้ามาหลายคนนะคะแต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมาสร้างความสุขมากกว่าความทุกข์มันก็เหมือนกับว่าเราได้คุยกันไปก่อนแต่ไพ่ของคุณดูเป็นคนที่รุกหนักเหมือนกันนะคะ ขอดูเพิ่มเติมค่ะ มีชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ถ้าพูดง่ายๆตุ๊กมองว่าคุณอาจจะได้เจอใครที่คุณมีความรู้สึกว่าเวลาคุณคุยกับเขาแล้วคุณก็โกหกเรื่องของตัวเองอะคุณก็รู้สึกแฮปปี้เหมือนกันคือไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักเดือนนี้น่าจะเป็นคุณมากกว่าที่ไม่ค่อยคาดหวังอะไรแล้วบางทีหมายถึงตัวคุณเองเวลาเขาพูดอะไรมาเนี่ยคุณก็เหมือนจะโน้มน้าวไปทางเขาแต่สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอะนะคะคือไม่ได้บอกความจริงอะไรกับเขาซะทุกอย่างมีเรื่องปิดบังในตัวคนคนนั้น ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ มีชาวราศีมีนมี4เหรียญ มี1ดาบตัวคุณก็ยังคงเป็นตัวคุณอยู่อะค่ะถ้าคุณไม่รู้สึกว่าคุยกับใครแล้วไม่ไว้วางใจคุณก็ยังคงเป็นอย่างนั้นไพ่ของคุณคือคนที่ เราไม่ถึงขนาดเปิดโอกาสที่จะให้ใครมากเข้ามาในชีวิตเราแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าเราแฮปปี้กับการที่ได้คุยกับใครที่เขาเก็ตในสิ่งที่เราคุยแค่นั้นเองนะคะความรักของคุณอะมันจะมีแค่นี้แต่ว่าแค่คุณไม่ได้คาดหวังแต่คุณก็เหมือนรอใครสักคนที่เขาชอบเราจริงๆอะเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะคะเดือนนี้จะยังคงเป็นแค่นี้อยู่ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่คำแนะนำเนี่ยมันเหมือนกับว่าหลายคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ บางทีแล้วคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีแต่คุณก็เลือกที่จะตัดเขาออกเพราะว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากับคุณไม่ได้นะคะไพ่บอกว่าจริงๆแล้ว คุณไม่ได้เป็นคนแปลกหรือการที่คุณเป็นคนช่างเลือกช่างคิดหรือชอบอะไรอยากได้อะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่ไพ่บอกว่าบางครั้งในความรักเวลามีใครเข้ามาหาเราแล้วเนี่ยเราควรจะเปิดโอกาสให้กับคนคนนั้นได้พิสูจน์เขาให้เต็มที่ก่อนนะคะหรือหมายถึงว่าเราควรจะพยายามถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นคนเข้าหาเขาหมายถึงเราจะต้องทำอะไรให้เต็มที่ก่อนนะคะ คุณไพ่ของคุณเหมือนเป็นคนที่จริงๆแล้วคุณคาดหวังว่าอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าคุณแค่ไม่เต็มที่กับในการกระทำไพ่บอกว่าต่อแต่นี้นะคะถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรสักอย่างก็แค่ให้เราเต็มที่กับมันค่ะเราจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วก็ได้อะไรในแบบที่ เรา สามารถที่จะเดินไปในทิศทางที่ถูกได้ค่ะก่อนที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีสิงห์คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่มีคนคุยมีคู่กรณีนะคะ ใบแรกมี6ไม้เท้ามี Page of Cups มี Page of Pentacles แล้วก็มี8ถ้วย สำหรับใครที่คุยกับคนไกลอยู่ไพ่เนี่ยหมายถึงบางทีแล้วเราอาจจะต้องมีการแสดงออกอะไรบางอย่างที่มันต้องชัดเจนนะคะชัดเจนให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยเรารู้สึกยังไงคือไพ่ของตัวคุณและตัวคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยจริงๆไพ่เขาเป็นไพ่ของคนที่ก็ชอบคุณพอสมควรนะแต่เขาแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเขาเองต้องการอะไรเท่านั้นเองไพ่มี1เหรียญค่ะความสัมพันธ์นี้ยังไม่สามารถคาดหวังอะไรได้นะคะมี10ดาบแต่ว่ามันมีการพัฒนานะเพราะไพ่มันเป็น reverse แนวโน้มของคุณนะคะเป็นมี The Tower The Lover มีไพ่ชาวราศีเมถุนมีไพ่ The Chariot มีไพ่6เหรียญ บางคนอาจจะคบคนที่มีความต่างในเรื่องของทัศนคตินะคะอาจจะต้องเขาเรียกว่า บางทีแล้วถ้าเกิดเป็นการคุยระยะไกลมันหมายถึงว่าการที่ยังสื่อสารกันไม่ชัดเจนไพ่ของบางคนหมายถึงคนที่คุยกับคนต่างภาษาเลยอะต่างศาสนาหรือทัศนคติที่มันต่างกันไปเลยแบบคนรวยคนจนที่แบ่งได้เห็นได้ชัดเนี้ยไพ่มันมี The Tower มี The Lover ตูคิดว่าความรักมันไม่ได้หมายถึงเลิกคุยและไม่ได้หมายถึงต้องรักกันอะคือมันยังสามารถที่ยัง อาจจะพัฒนาไปได้แต่ต้องต่างคนต่าง พยายามปรับเข้าหากันสักนิดหนึ่งนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่ของตัวคุณมี3ถ้วยค่ะ มี 1ถ้วย มี The High Priestess แล้วก็มี Page of Wands คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณมีความสุขอยู่แล้วในชีวิตอะคุณมีคนคนนี้เข้ามามันก็ happy ก็ตื่นเต้นนะ แต่บางทีหมายถึงบางคนเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนมาก ตัวคุณเองอาจจะอยู่กับเพื่อนมาก อยากมีความรักเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดขาดแคลนอะไพ่เป็น The High Priestess แต่ว่าเป็น Reverse เนี่ย แล้วก็มี Page of Wands หมายถึง จริงๆคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเลยก็ได้กับความรักครั้งนี้ แต่ก็คือแค่อยากรู้ว่าเฮ้ยเขารู้สึกยังไง เราจะได้ พยายามที่ทำตัวได้ถูกอะนะคะ ขอดูตัวเขา ตัวเขาไพ่เป็น9ถ้วย เป็น6ดาบ มี Page of Cups ใช่ไหม Page of Pentacles ค่ะ แล้วก็มี10ถ้วย คนคนนี้เขาเคยผิดหวัง ผิดหวังในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงผิดหวังกับแฟนเก่าเลยนะ อาจจะหมายถึงเป็นคนที่ครอบครัวไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่างเช่น เป็นคนที่ อาจจะมีพ่อไม่มีแม่หรือครอบครัวมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ต้องการความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง พอเขาต้องการความรักที่จะมั่นคง เพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดเขาคุยกับคุณน่ะ เขาก็มองดูแล้วว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จะสามารถมอบสิ่งเหล่านั้นให้คุณได้ไหม คนคนนี้ไม่ได้เปิดใจคุยกับใครง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาคุยกับคุณตอนนี้ได้หมายถึงว่ามันก็มีอะไรบางอย่างแหละที่ค่อนข้างที่จะคอนเนคกัน แต่ว่ามันอาจจะยังต้องใช้เวลา แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยปรับหาใครง่ายๆ เพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ตลกอะ่ะ เป็นคนที่ไม่ได้มีสีสันในชีวิตหรืออะไรสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ด้วยบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเดาใจเขาไม่ออกนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ บทสรุปเป็น4เหรียญ มี7ดาบ มี The High Priestess แล้วก็มี8ไม้เท้า คือมันต้องพูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่ามันเป็นการพูดคุยที่มันจะต้องสร้างสีสันน่ะ เขาบอกว่าเดือนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น หมายถึง อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่อาจจะต้อง มีการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะ เพื่อที่ จะปรับเข้าหาคนคนนี้ แต่ว่ามันยังเป็นอะไรที่มันยังรู้สึกฝืนๆตัวเองอยู่นะคะ เวลาทำอะไรออกไปมันเหมือนกับเราแบบไม่เนียนอะ ไม่รู้สึกเนียนกับการที่อยากคุยกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเรา ไม่เหมือนคนเดิมหรืออะไรอย่างงี้เกิดขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสำหรับชาวราศีสิงห์อะค่ะ มันจะมีแต่เรื่องของการพูดคุยการแบบว่าเข้าหาการอะไรแบบเนี้ยที่มากขึ้นนะคะในเดือนนี้ แค่นั้นอ่ะขอดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำ ไพ่เป็น Knight of Pentacles เป็น King of Cups มี8เหรียญ แล้วก็มี10เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ไม่ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะหมายถึงคนที่เราเคารพนับถือหรืออะไรก็ตามอ่ะคือเขาบอกว่า ความรักของคุณและเขามันจะอยู่บนพื้นฐานที่มันถูกต้องมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการยินยอมจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่มีการยินยอมจากครอบครัวหรืออะไรก็ตามคือคุณไม่ได้เป็นที่รักของครอบครัวเขาหรือเขาไม่ได้เป็นที่รักของครอบครัวคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากที่จะคุยกันได้หรือคบกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับไพ่ที่จะแนะนำคือก่อนที่เราจะรู้จักเขาถ้าสมมติเราได้รู้จักเขาแล้วหมายถึงเราต้องรู้จักพื้นฐานของเขาด้วยพื้นฐานครอบครัวเขาด้วยพื้นฐานการใช้ชีวิตของเขาด้วยมันถึงจะไปด้วยกันได้อะค่ะณตอนนี้เหมือนคุณและเขาค่อนข้างที่จะรู้จักกันผิวเผินแต่ตัวเขาเองเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพยายามบอกใบ้อะไรบางอย่างว่าเขาเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคุณเนี่ยกับตัวคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขารู้จักคุณน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นเราเองที่พยายามที่เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันให้เขารู้จักเรามากขึ้นนะคะแต่ไพ่เนี่ยมันหมายถึงคนที่สามารถมีความสุขได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะ คืออยู่กันแบบนี้ไปก็ได้คุยกันแบบนี้ไปก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีคู่นะคะชาวราศีสิงห์สำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ ไพ่มี The Lover นะคะมีชาวราศีเมถุน มี Page of Pentacles มี6ไม้เท้ามี1เหรียญแล้วก็มี8ไม้เท้าไพ่คล้ายๆกันสำหรับ3ความสัมพันธ์หมายถึงระวังจริงๆระวังจะผิดใจกันในเรื่องของการพูดคุยนะคนนึงพูดอย่างคนนึงพูดอย่างแล้วก็เหมือนกับต่างคนต่างมีทิฐิซึ่งกันและกันนะคะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะระวังหน่อยความรักที่สั่งสมมาเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ได้ช่วยให้ ความสัมพันธ์ เวลาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆมันดีขึ้นเลยนะคะระวังในเรื่องเกณฑ์ของการทะเลาะการช่วยเหลือการเป็นภาระซึ่งกันและกันเนี้ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะอันเนี้ยต้องระวัง แนวโน้มนะคะ แนวโน้มไพ่มี2ถ้วยมี9ไม้เท้า มี4ไม้เท้าแล้วก็มี5ไม้เท้าการพูดตรงจนเกินไปหรือการได้รับสารอะไรแบบมาตรงๆอ่ะคือก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ไม่รู้ว่าแฟนของคุณอ่ะโกหกคุณมาตลอดเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจแต่ณวันนี้ถ้าเขาพูดอะไรตรงๆออกมาคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณเริ่มรู้สึกรับไม่ได้กับสิ่งที่เขาพูด คือเขากลับไปโกหกยังจะดีซะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้มันมีเรื่องราวของการที่ มีการสื่อสารที่ ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาจนความตรงนี้มันทำให้ต้องทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ไพ่มี10ไม้เท้ามี Justice นะคะมีชาวราศีตุล มี Knight of Wands แล้วก็มี The Moon ชาวราศีมีน เขาเรียกว่า คือคุณมีความรู้ตุกคิดว่าความรู้สึกของคุณอะ มันพ่วงกับตัวเขาคือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่างมัน depend on เขาอะคือคุณแทบจะไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองแต่คุณแค่คิดว่าเหมือนเขาควบคุมคุณได้นะคะคุณรู้สึกว่าเขาควบคุมคุณได้หรือทุกครั้งที่เวลาคุณพูดอะไรเขาจะมีข้อขัดแย้งมาตลอดซึ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณจริงๆคุณควรจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่สุดท้ายแล้วคุณคิดอะไรมากับกลายเป็นเขาที่ต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยคุณเหมือนโดนควบคุมคุณจะรู้สึกเหมือนโดนควบคุมหรือรู้สึกว่าทำอะไรออกไปแล้วเรา เอ๊ะมันควรจะเป็นแบบที่เราอยากทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก มันไม่เชิงอึดอัดแต่มันแค่รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับสิ่งที่เราอยู่นะคะ ส่วนตัวเขา ไพ่ของเขาเป็น Ace of Swords ค่ะ King of Pentacles ก็เห็นได้ชัดว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนบงการนะคะคนคนนี้เขาเหมือนกับว่า ตลอดระยะเวลาที่เขาเดินมาดำเนินทางมาในชีวิตของเขาก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ ชีวิตไม่ได้ดำเนินด้วยความรักเสมอไปอ่ะมันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลด้วยนะคะไพ่เขาคือคนที่ เขาจะมีเหตุผลมาก่อนเหตุผลว่าทำไมต้องทำแบบนี้แต่ก่อนทำไมต้องทำแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้มันจะมีเรื่องของเหตุและผลเยอะมากเป็นพิเศษจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ตรงเกินไปเหตุผลเยอะเกินไปเรื่องมากจนเกินไปจนเรารู้สึกรำคาญแต่ว่าตัวเขาบอกว่าที่ฉันมีเหตุผลเพราะว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลไงมันถึงจะดำเนินชีวิตได้คือค่อนข้างที่จะดูเป็นคนวิชาการจ๋าๆนะคะในเดือนนี้ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่เป็น Knight of Cups 2 เหรียญ Queen of Pentacles แล้วก็มี9ดาบ ทุกอย่างบนเหตุผลของชาวราศีสิงห์กับคู่ของคุณหมายถึงการจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่เราทำลงไปที่เราพูดที่เราสอนที่เราสั่งเพราะว่าเรารักนะคะไพ่มันจะเป็นแบบนี้เราหวังดีนะเราอยากให้เธอไปทางที่ดีนะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะพูดนะคะไพ่มีความรู้สึกว่าการที่ เราถูกบงการเรารู้สึกอึดอัดใจแต่คนที่บงการเราเขาต้องการให้เราไปในทิศทางที่ถูกแต่ว่าตัวเราเองมีความรู้สึกว่าเราเดินอยู่บนทิศทางที่ถูกอยู่แล้วหรือเราเลือกในสิ่งที่ถูกอยู่แล้วนะคะมันจะเป็นแบบนี้ตุ๊กคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องมือที่3หรืออะไรเข้ามาแต่เป็นเรื่องของการถูกค้อมล้อมไปด้วย คนที่บงการเราอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะแฟนเรานะคุณอาจจะรู้สึกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำไปแบบสมมติในเรื่องของการทำงานคุณอยากจะทำแบบนี้แต่คนอื่นกลับไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณคิดทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าทางนี้มันคือทางที่ง่ายที่สุดนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่เป็น The Fool ค่ะเป็น5ดาบเป็น Page of Cups แล้วก็เป็น4เหรียญเดือนนี้ทำอะไรไม่ได้เดือนนี้ทำได้อย่างเดียวคือพยายามทำอะไรตามใจคนอื่นไปก่อนนะคะเพราะไพ่บอกว่าการที่ทำอะไรตามคนอื่นไปก่อนหมายถึงว่าเวลามีเรื่องผิดเรื่องถูกหรือเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบตรงนั้นอะ 100% มันจะมีส่วนแบ่งส่วนแชร์หรือคนที่เขานึกได้ว่าจริงๆแล้วอะปล่อยให้เราเป็นอิสระน่าจะดีกว่าแต่ไพ่ของ ของตัวคุณน่ะ กำลังจะบอกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าคุณอยากรู้สึกเป็นอิสระกับสิ่งไม่ถูกบังคับเลยนะ คุณควรที่จะไม่มีแฟนอะแต่ว่าคุณกลับเป็นคนที่อยากมีแฟน อยากมีใครอยู่ข้างๆ มันก็เลยยากไงคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมีโมเมนต์ที่ถูกควบคุมบ้าง หรือเป็นฝ่ายที่ควบคุมเขาบ้างนะคะ อย่าเขาเรียกว่าง่ายๆ ก็คืออย่าเห็นแก่ตัวนะคะ ใครบอกอะไรเราในเรื่องที่ดีๆ เราก็ควรจะเก็บไว้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือคนไม่โสดค่ะต่อกันที่เรื่องการงานนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ขอดูการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะในเรื่องของการงานนะคะไพ่บอกว่าเราเห็นอะไรไม่ถูกไม่ต้องที่ไม่ถูกที่ควรเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปต่อล้อต่อเถียงใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะไพ่บอกว่าไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่มีความรู้สึกว่าจะถูกลดความสำคัญหรือจะถูกมองในทิศทางที่ไม่ดีใครที่ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะคือตุ๊กมองว่าจริงๆแล้วถ้าเราเห็นอะไรไม่ถูกไม่ต้องนะคะเราพูดสั้นๆพูดเบาๆหรือพูดแค่เตือนสติเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขนาดต้องไปไฟเนี่ยตัวของเจ้าของหรือตัวของคนที่ เป็นหัวหน้าเราอ่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะแต่ไพ่บอกว่าคุณไม่ควรที่จะไปโต้แย้งกับใครก็ตามที่มีอำนาจมากกว่ามีอาวุโสมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะควรที่จะเขาเรียกว่าเชื่อฟังในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะคะการงานก็มีประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูการเงินนะ ไพ่ของการเงินเป็น The Hermit ค่ะ มี Hangman มี5เหรียญอ่ะสำหรับใครบางคนที่ กังวลในเรื่องของการเงินนะคะไพ่บอกว่าให้ซื้ออะไรในสิ่งที่เราต้องการที่จะซื้อบ้างไพ่เนี่ยมี9เหรียญหมายถึงตัวเราเนี่ยพอมีเงินที่จะซื้อความสุขได้เพราะฉะนั้นเราควรจะซื้อความสุขให้กับตัวเราบ้างนะคะไพ่เหมือนตัวคุณเองอ่ะบางทีเราซื้ออะไรมามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้ที่จะต้องมีแต่ไอสิ่งที่จำเป็นที่จะสร้างความสุขให้เราเนี่ยกลับไม่ซื้อ ใครที่ มีคนมีลูกหนี้อยู่นะคะเดือนนี้คุณจะได้คืนนะไพ่หมายถึงว่าการได้เงินอะไรมาแบบฟุกๆด้วยฟุกๆในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเสี่ยงดวงนะแต่หมายถึงการได้เงินจากคนที่ เคยติดเงินเราหรือเงินชดเชยจากประกันหรือเงินอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นเงินที่จริงๆไม่ควรจะได้แต่กลับได้นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะคะภาพรวมเลย ภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะไพ่มี8ถ้วยค่ะมี8ไม้เท้า มี Judgment แล้วก็มี The Star สำหรับชาวราศีสิงห์คนที่คุยกับคนทางไกลเนี่ย ความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเด่นนะหมายถึงว่าเราค่อนข้างที่จะไปอยู่ในสายตาเขาแล้วอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไพ่ยังมี5ดาบมี The Fool มี2ดาบ ไม่คุณก็เขาอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีใครเท่านั้นเองถ้าเรื่องราวในเรื่องของความรักนะแต่ว่าในสิ่งที่ควรระวังอ่ะตุ๊กมองว่าในเรื่องของ บางคนเนี่ยคุณอาจจะฉายแสงฉายแววในเรื่องของความเก่งในเรื่องของการทำงานหรือรู้มากหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ระวังตัวเอาไว้เพราะว่าจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องดีนะคะที่เรารู้มากเราสามารถช่วยคนนู้นคนนี้ได้แต่ว่ามีใครบางคนที่เขารู้สึกไม่แฮปปี้กับสิ่งที่เราพูดหมายถึงการขัดขาเขาหรือการที่ทำอะไรลงไปโดยที่เขารู้สึกว่ามันเป็นส่งผลกระทบต่อเขาอะค่ะจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ อยากทำให้เขารู้สึกแบบนั้นอะแต่ว่าเราทำลงไปเพราะว่าเราหวังดีกับส่วนรวมนะคะบางทีเราอาจจะก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไปก็อยากให้คุณคิดสักนิดนึงว่าเฮ้ยมันส่งผลกระทบโดยกว้างโดยแคบกับใครอะไรยังไงบ้างนะคะเท่านั้นเองค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของชาวราศีสิงห์